ลงคลิปออกกำลังกายไก่เพิ่นก็บ่ให้ลงนะครับ เพิ่นว่าทารุณกรรมสัตว์นะครับ อันนี้เสียน้ำไก่ซื่อนะครับ เดี๋ยวเสียน้ำร้องเพลงซื่อๆ ครับ ฟังมนต์แคนแก่นคูนนะครับ ให้เขาไปหรือว่าให้อ้ายเจ็บนะครับ ซอยถามหัวใจเจ้า ให้อ้ายแน่ ว่ายังแคร์ ยังเหลือฮักอยู่แค่ไหน กับเขาคนนั้น ที่รับเข้ามาเบียดอ้าย เป็นแค่ช่วงเผลอหัวใจ หรือคิดมากไปกว่านั้น อยากให้ฮู้ว่าอ้ายเดือดร้อนใจ มันรับบ่ได้ เมื่อเห็นเขามาเกี่ยวพัน ทั้งน้อยใจเจ้า ทั้งอายสายตาชาวบ้าน บ่อยากจะทิ้งไว้นาน รบกวนเจ้าตัดสินใจ สิให้เขาไป หรือว่าให้อ้ายเจ็บ เลือกคนมีคะแนนเก็บ หรือว่าคนมาใหม่ ถ้าให้เขาอยู่ ก็แปลว่าอ้ายต้องไป ฮักหมาโซล้มโซตาย หรืออ้ายควรมีน้ำตา ขาดเจ้าเขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่หลาย ทำใจคงบ่หนักหนา แต่อ้ายคนนี้ บ่ตายก็คงเป็นบ้า เพราะฮักที่ให้แก้วตา มีค่าเท่าลมหายใจ พาวิบวับมาสวัสดียามสายนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ